ส่องแปลงมันสำปะหลังเพื่อนบ้านคลิปนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำอายุได้10 เดือน ปลูกเมื่อเดือนเมษา 2564วันนี้วันที่ 22 เดือนกุมภา2565 นะครับเพื่อนๆอายุได้ประมาณสัก 10 เดือนกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูว่ามันสำปะหลังพันธุ์แขกดำอายุ 10 เดือนปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆปลูกด้วยระบบเทวดานะครับเพื่อนๆไม่ใช่ระบบน้ำหยด ต้องรอฝนฟ้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูเขา ขุดกันว่า หัวจะ ดีขนาดไหนจะดกขนาดไหนนะครับเพื่อนๆแปลงนี้ใช้ปุ๋ยน้ำของน้าโต้งฉีดพ่น ทุกๆ15 วันนะครับเพื่อนๆอาจจะเลทบ้างเป็น20 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูหัวและลำต้นกันเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูลำต้นสวยงามไหมครับผม นะครับเพื่อนๆนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูหัวกันนะครับเพื่อนๆว่าหัวเขาจะดก และ ใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนี่ไปดูกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม นี่นะครับนี่คือหัวมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำอายุได้10 เดือนนะครับผม ระบบฝนฟ้านะครับเพื่อนๆดูนะครับดูนะครับเพื่อนๆ หัวดกมากๆครับดูสิเป็นพวงเป็นพวงเลยครับ นี่คือผลดีของการปลูก มันสำปะหลังแล้วฉีดพ่นทางใบด้วยปุ๋ยน้ำของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดกแทบจะทุกหัวนะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับผม น้าโต้งถึงแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่า ฉีดปลูกมันสำปะหลังเนี่ย ให้ ฉีดบำรุง ทางใบแบบเนี่ยครับช่วงแรกๆครับเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3เนี่ยฉีดให้เขาออกรากก็เยอะออกหัวเยอะนะครับเพื่อนๆแล้วต่อไปค่อยบำรุงให้โตหรือว่าเพิ่มแป้งที่หลังได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือผลดีของการฉีดพ่นทางใบนะครับเพื่อนๆและ ด้วย ศักยภาพของมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำที่ว่าดกโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ พอได้ ให้รอได้แบบคล้ายๆว่าอะไรฉีดปุ๋ยทางใบช่วยเนี่ยก็หัวแบบดกนะครับเพื่อนๆดูทุกหัวนะครับแบบ10-20 หัว10-20 หัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งเนี่ย8 โล10 โล15 โลเลยนะครับแต่ละเง่าแต่ละเง่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ปลูกมันสำปะหลังนี่ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ แต่ยากที่การดูแล ใส่ปุ๋ยรองพื้นให้ดี ดูแลดินให้ดีๆ แค่นี้ผลผลิตก็แบบโอ้โหนั่นนะครับเพื่อนดูนะครับเห็นไหมทุกเง่านะครับเพื่อนๆดู ที่น้าโต้งเดินถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆทุกเง่าเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ20 หัวนี่เอาไม่อยู่เลยครับดูดิ นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจปุ๋ยทางใบของน้าโต้งก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆราคาไม่แพงนะครับผมพ่น888 บาทพ่นได้30ไร่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆตกไร่ละ23-24 บาทเองนะครับเพื่อนๆถือว่าคุ้มมากๆ แต่ผลผลิตที่ได้นี่เพื่อนๆดูโอ้โหแม่เจ้า นี่นะครับนี่นะครับ นี่คือผลผลิตที่ได้จากการพ่นปุ๋ยทางใบของน้าโต้งนะครับผม นี่นะครับ นี่ดูเพื่อนๆดูเต็มไปหมดโอ้โหแต่ละหัวแต่ละหัวสุดยอดนะครับเพื่อนๆสุดยอดครับ ดินดีพันธุ์ดีปุ๋ยดีน้ำดี ยังไงก็รวยครับสำหรับปลูกมันสำปะหลัง ราคาดีๆแบบนี้เพื่อนๆ ตันหนึ่ง 2,500 2,500 ถึง 3,000 แล้วแต่ไปส่ง ลานรับซื้อหรือว่าโรงงานนะครับเพื่อนส่งโรงงานก็ได้ดีกว่า ล็อตนี้รู้สึกว่าได้แป้งประมาณ27 27 28นะครับเพื่อนๆมัน10 เดือนแค่นี้ก็ happy แล้วครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ น้าโต้งเลยถ่ายให้ดูอยากโชว์ดูว่าทำไมย่านนี้ถึงชอบปลูกมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำกันนะครับเพื่อนๆนี่คือศักยภาพของมันแขกดำนะครับเพื่อนๆหัวดกใหญ่ แป้งก็โอเคใช้ได้ครับ27อัพได้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่เลยครับดูครับแต่ละหัวแต่ละหัวโอ้โหสุดยอด นะครับเพื่อนๆ แล้วที่น้าโต้งเน้นย้ำเสมอว่าก็คือให้ฉีดพ่นทางใบด้วยปุ๋ย น้ำของน้าโต้งนะครับ ทำไมน้าโต้งถึงอยากให้พ่นปุ๋ยทางใบ ช่วงระยะ ที่มันสำปะหลังอายุ1 ถึง 3 เดือน4 เดือนนะครับเพื่อนๆเพราะเป็นช่วงที่มันสำปะหลังต้องการ สร้างรากสร้างหัว เร่งการเจริญเติบโตนะครับเพื่อนๆ บางทีแรกๆรากเขายังไม่มีเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยทางดินให้เขา เขาก็หากินไม่ได้เลยครับเพื่อนๆแต่ถ้าให้ทางใบช่วยเนี่ยมันก็ช่วยกระตุ้นคือเหมือนกับเขาได้รับปุ๋ยโดยตรงนะครับเพื่อนๆแรกๆนะต้องถึงแนะนำให้ช่วยพ่นปุ๋ยทางใบช่วงอายุ1 เดือนถึง3 เดือนนะครับเพื่อน พอมันสำปะหลังเราอายุได้สัก4เดือน5เดือนแล้วก็ถึงเปลี่ยนปุ๋ยสูตรใหม่นะครับผมเป็นปุ๋ยสูตร ลงหัวนะครับเพื่อนๆคือเพิ่มแป้งเพิ่มหัวเพิ่มน้ำหนักให้หัวใหญ่เลยครับผม ก็จะเร่งบำรุงแป้งนะครับเพื่อนๆก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจ แล้วว่า อยากได้ปุ๋ยอยากทดลองใช้เนี่ยก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆน้าโต้งจะส่งให้นะครับผม เห็นหัวแต่ละหัวของมันสำปะหลังของพันธุ์แขกดำแล้วสุดยอดมากๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจท่อนพันธุ์มันแขกดำก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆดกโคตรๆ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำอายุได้สัก10 เดือน ปลูกระบบเทวดานะครับเพื่อนๆ ใช้ปุ๋ยทางใบของน้าโต้งพ่นไป 4-5 ครั้งนะครับผม ไม่ได้ใช้น้ำหยดนะครับแปลงนี้ดูหัวนะครับเพื่อนๆดูหัวนะครับแทบจะทุกต้นทุกกอนะครับเพื่อนๆดูนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนที่สนใจท่อนพันธุ์สนใจปุ๋ยทักหาน้าโต้งได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นี่นะครับนี่นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม สุดยอดมากๆครับเพื่อนๆ